สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับทุกๆคนที่ต้องการสร้างชีวิตและสร้างความสำเร็จ ขอให้พวกเราตั้งใจฟังดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะวิ่งออกไปสร้างความสำเร็จในโลกภายนอก สิ่งที่สำคัญมากอันดับแรกเลยนะคะ คือเราจะต้องสร้างหลักคิดที่ทรงพลังของตัวเราเองก่อนในโลกภายใน อันนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆสำคัญมากๆเอาแล้วนะ ลองฟังเรื่องนี้นะคะ มีคนหนึ่งเขาอยากกินมะม่วงที่หอมอร่อย เขาก็วิ่งออกไปเอาเม็ดมะม่วงมาปลูกลงดิน ได้ยินมาว่าเราต้องตั้งใจรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะ เอาละเขาก็ตั้งใจรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่เขาปลูก รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทุกวี่ทุกวัน จนต้นไม้ต้นมะม่วงนี้เติบโตสูงใหญ่ ออกลูกมาแล้ว ปรากฏว่าพอเอามากิน ทำไมมันไม่หวานอร่อยชื่นใจเหมือนอย่างที่เขาคิดเอาไว้ อะไรขาดหายไป พวกเราคิดว่าอะไรขาดหายไปคะ สิ่งสำคัญมากๆเลยที่ขาดหายไปก็คือว่าเขาไม่ได้คัดเมล็ดพันธุ์ให้มันดีซะก่อนตั้งแต่ตอนแรก จริงไหมคะ ถ้าเขาคัดเมล็ดพันธุ์ที่ดีตั้งแต่แรก เม็ดมะม่วงที่เขาปลูกเนี่ย ผลมันก็จะออกมารสชาติอร่อย อันนี้คือเรายังไม่นับปัจจัยภายนอก อย่างเช่นดินมันดีไหม ภูมิอากาศดีไหม น้ำถึงไหม อะไรพวกนั้นนะคะ คือเขาตั้งใจจะปลูกเนี่ย เขาก็พยายามแหละไปหาดิน เอาน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรที่บอกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่เป็นหัวใจของทุกเรื่องก็คือเมล็ดพันธุ์ เช่นเดียวกันเลยชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ ตั้งใจฟัง ชีวิตคนเราเนี่ย จะออกไปสร้างความสำเร็จที่โลกภายนอกเนี่ยสำคัญที่สุดคือตัวเองต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศก่อน ตัวเราเองนี่แหละต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศก่อน บางคนหลักคิดยังไม่มีเลยอะความคิดยังไม่มีพลังเลยอะแล้วจะออกไปสร้างความสำเร็จได้ยังไงล่ะคะ หลายคนชอบมาปรึกษา หนูทำธุรกิจอะไรดีคะ หนูทำอาชีพอย่างนี้ดีไหม ขายของออนไลน์ดีไหม เราจะเอาของมาขายแบบนี้ดีไหม แต่ว่าคำพูดที่เขาพูดมาให้โค้ชฟังเนี่ย คือเขายังมองตัวเองด้อยอยู่เลยอะฟังดีๆนะคะ ถ้าเรายังมองตัวเองด้อย มันยากมากที่เราจะสร้างความสำเร็จ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราเจอธุรกิจที่มันเจ๋งมันใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหลักคิดยังไม่ดีเลย เราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ยังมองอะไรลบๆ มองไม่เห็นโอกาส มองอะไรไม่เป็น ทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ล้มเลิกค่ะ เจอปัญหาอุปสรรคก็ท้อถอยแล้ว จะทำอะไรก็ไม่มีความมั่นใจแล้วในการก้าวเดิน มันจะไปสร้างความสำเร็จได้ไงล่ะคะ หรือต่อให้เอาละจับธุรกิจถูกโอ้ตอนนี้กำลังกระแสบูมมากๆเลยเอาไปทำธุรกิจสมมติจะทำออนไลน์โอ้ขายดิบขายดี แต่ก็เชื่อไหมคะว่า เดี๋ยวมันก็ต้องมีจุดเดี้ยงในชีวิตเกิดขึ้น เอาละคิดไม่เป็นบริหารเงินไม่เป็นไม่เข้าใจกับแฟนอุ้ยพ่อแม่ไม่รักเราลูกไม่เข้าใจเราสารพัดอย่างที่มันบั่นทอนในหัวใจเนี่ย ซึ่งอันนี้มันสำคัญมากๆสำคัญมากๆ แต่ว่าน้อยคนมากๆที่จะเข้าใจว่าก่อนจะออกไปสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ภายนอกเนี่ยเราต้องสร้างเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศในความคิดในหัวใจเราก่อนอันนี้สำคัญมากๆเลย เอาละนะอันดับแรกเลยที่โค้ชอยากให้พวกเราเนี่ยนะคะตั้งใจพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็คือว่าเราจำเป็นมากๆจะต้องกลับมาที่ตัวเราเองก่อนอันดับแรก ถ้าใครได้ดูคลิปที่โค้ชสอนเอาไว้ใน Facebook นะคะหรือว่าอัพขึ้น YouTube เนี่ยลองฟังทบทวนอีกครั้งหนึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะไปย้อนหาดูนะคะ เรื่องอยากสำเร็จต้องมีสี่เก่งอ่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนึกถึงรถยนต์มีล้อสี่ล้อชีวิตต้องมีทั้งหมดสี่เก่ง ล้อแรกเก่งตน หันกลับมาพัฒนาตัวเองเยอะๆอันนี้สำคัญมากๆเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆความคิดเราเป็นยังไงความเชื่อในตัวเราเป็นยังไงทัศนคติเราเป็นยังไงนะขี้กลัวขี้อายไม่กล้าแสดงออกหรือเปล่าความฝันเป้าหมายชีวิตมีไหมมันชัดเจนหรือยังเป็นคนเอาจริงเอาจังแค่ไหนมุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหน ดูที่ศักยภาพตัวเองใช้เต็มที่หรือยังสุขภาพเป็นไงสารพัดอย่างนี้เป็นตัวเองอะนะอันนี้สำคัญมากๆเลยจุดเริ่มต้นต้องมาจากตัวเราเองก่อนอันดับแรกเลย อันแรกเก่งตน ล้อที่สองเก่งคน เราจำเป็นต้องรู้จิตวิทยามนุษย์เก่งๆอันนี้สำคัญมากๆต้องรู้ว่ามนุษย์ชอบอะไรไม่ชอบอะไรมนุษย์ตัดสินคนจากอะไรเห็นไหมทำไงคนอื่นชอบเรารักเราอยากช่วยเหลือเราสนับสนุนเรา จะค้าขายเนี่ยพูดยังไงให้ลูกค้ารักเราอยากซื้อของเราพูดอะไรให้โดนใจ ขายยังไงให้เร้าใจลูกค้าอยากซื้อทันทีอะไรเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยต้องเก่งคน ล้อที่สามเก่งงานเราต้องเจ๋งเจ๋งเจ๋งสิ่งที่เราทำอยู่อาชีพการงานอะไรแต่เราต้องเก่งในสิ่งนั้น นะจะทำน้ำพริกก็ต้องทำพริกมันเก่งสุดยอด นะจะเป็นนักไอทีก็ต้องไอทีที่เก่งสุดยอดจะทำบัญชีก็ทำบัญชีเก่งสุดยอด จะเป็นนักพูดเนี่ยเป็นโค้ชแบบโค้ชนี้เนี่ยก็ต้องเก่งสุดยอดใช่ไหมเราต้องเก่งงานเพราะเราต้องเอาความสามารถเราออกไปช่วยเหลือผู้อื่นออกไปสร้างประโยชน์ไปสร้างคุณค่า ถ้าเราไม่เก่งแล้วใครจะมาจ้างเราล่ะคะจริงหรือเปล่านะเราต้องเก่งงาน ล้อที่สี่เราต้องเก่งเงิน บางคนยังหาเงินยังหาไม่เป็นเลยอ่ะบางคนหาได้ก็ไม่เคยพอใช้บางคนแค่พอใช้ก็มีเหลือเก็บ บางคนมีเหลือเก็บก็เก็บที่ยังสร้างชีวิตไม่ได้ที่เจอมาส่วนใหญ่สามล้อยางแบนน่ะ เก่งตนก็ไม่เก่งเก่งคนก็ไม่เก่งเก่งเงินก็ไม่เก่งอ่ะทำงานเป็นอยู่อย่างเดียวน่ะ โรงเรียนมหาวิทยาลัยองค์กรต่างๆก็เน้นอยู่นี่แหละเรียนหนังสือทำงานหนังสือทำงานก็ล้องานล้อเดียวเนี่ย ไม่พอไม่ได้นะคะหลักการสร้างชีวิตที่สำคัญมากๆเลยเราต้องมีอย่างน้อย4เก่งอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้หลักการของมันแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราต้องพัฒนาจุดไหนอะไรบ้างเข้าใจไหมคะ ชีวิตมันมีหลายด้านเราต้องพัฒนาเริ่มต้นตัวเราเองก่อนเลยอันดับแรกนะ คลิปนี้เนี่ยที่โค้ชจะพูดให้ฟังก็คือว่าเราต้องหันกลับมา พัฒนาตัวเองก่อน เราต้องมาปรับจูนทัศนคติวิธีคิดของเราความเชื่อนะเขาเรียกว่าต้องมี belief ต้องมีความเชื่อที่ให้พลังกับตัวเรานะคะ ต้องมี อะไรอะ energy ต้องมีพลังชีวิตนะต้องมีกำลังใจอะไรพวกนี้ตัวเองหมดเลยเห็นไหมคะนี่ เริ่มต้นตรงนี้ก่อน นะคะอันดับแรกเลยเราต้องรักเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง สร้างความมั่นใจเองให้แข็งแกร่งก่อนอันนี้สำคัญมากๆถ้าเรายังมองตัวเองด้อย ฉันเก่งสู้เพื่อนไม่ได้ฉันสวยสู้คนนั้นไม่ได้หล่อสู้คนนี้ไม่ได้รวยสู้คนไม่ได้เสร็จแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเข้าใจไหมคะ อู้ฉันขี้เหร่ฉันเคยโดนคนก็ดูถูกมาฉันไม่เก่งหรอกฉันทำอะไรไม่ได้ก็ดูสิเนี่ยคิดอย่างเงี้ยมันจะไปสร้างความสำเร็จได้ไงล่ะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนเข้าใจไหมคะ เรามีจุดดีอะไรบ้างเราเก่งอะไรบ้าง อย่าบอกว่าไม่มีนะเนี่ยถ้าบอกว่าไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าคิดลบอีกแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเองเห็นไหมคะนี่ โอ้ยจะเอาพลังที่ไหนไปสร้างชีวิตล่ะคะเนี่ย นี่นะโค้ชจะบอกว่า โค้ชเนี่ยนะเห็นปัญหาของหลายๆคนเนี่ยที่ชีวิตไม่ก้าวไปข้างหน้าหรือไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าทำอะไรก็ไม่ทำเต็มที่หรือว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จเนี่ย ไปดูเถอะปัญหาแรกเลยนะคะคือขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาดความมั่นใจในตัวเองขาดความรักความศรัทธาความนับถือตัวเองอันนี้เป็นปัญหาหลักอันดับแรกเลยที่มันสำคัญมากที่เราต้องแก้ไขเข้าใจไหมคะ โค้ชไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวเกินไปแต่ว่าโค้ชอยากให้หลักการพวกเราไว้ก่อนนะคะทุกคนต้องหันกลับมาพัฒนาที่ตัวเราเอง ถ้าหากว่าใครที่อยากจะพัฒนาความเชื่อมั่นตัวเองให้แข็งแกร่งนะคะโค้ชเรียนเชิญเลยนะมาปลุกยักษ์กับโค้ชหน่อยในสัมมนาเนี่ยวันเดียวพลิกชีวิตได้ไปหาที่ไหนเนี่ย โค้ชโชว์ให้ดูเยอะแยะมากมายว่าคนเข้ามาเรียนกับโค้ชนี่พลิกชีวิตเยอะแยะเลยโค้ชไม่ได้มาพูดลอยๆเข้าใจไหมคะ เพราะโค้ชรู้หลักการแล้วโค้ชเปลี่ยนตัวเองจาก super simp นักบัญชีโลกแคบเฉมเชยพูดน้อยเชื่องช้าขี้กลัวขี้อายไม่กล้าแสดงออกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และปัจจุบันนี้โค้ชกลายเป็น superwoman ไปแล้วนะจากอดีต super simp มาปัจจุบันกลายเป็น superwoman นะ มีความมั่นใจเองสูงมาปรี๊ดติดเพดานเลยเข้าใจไหมคะ ทำอะไรก็ทำได้ เราอยากเป็นแบบนี้ไหมล่ะทำอะไรก็ทำได้ทำอะไรก็สำเร็จอ่ะมันเจ๋งไหมล่ะ แล้วมันจะภูมิใจในตัวเองมันจะรักตัวเองศรัทธาตัวเองทำไมฉันมันสุดยอดงี้โอ้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้ยโค้ชอยากทุกคนได้สัมผัสกับชัยชนะแบบนี้ในตัวเองเข้าใจไหมคะ มันเจ๋งสุดๆอะเวลาที่เราทำแล้วทำได้เนี่ยมันโอ้ยมันจะสุดยอดงี้ปะเนี่ยเข้าใจป่ะ แค่นี้เราจะมาต้องมา รู้สึกแย่กับตัวเองอะทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเงี้ย ไม่เบื่อบ้างเหรอคะตัวตนคนเก่าที่เราเป็นเนี่ย มาเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะมายกระดับชีวิตกันดีกว่าเนาะ สิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะเราต้องมีพลังก่อน โค้ชเรียนเชิญนะคะมาปลุกยักษ์กับโค้ชในงานสัมมนาหน่อยให้เวลาตัวเองหน่อยนะวันเดียวแล้วพลิกชีวิตได้ไปเอาที่ไหนล่ะ มีหลายๆคนนะมาเรียนเนี่ยโอ้เหี่ยวหมดพลังเลยโอ้จิตตกมากๆเลยกูเล่าให้โค้ชฟังโอ้โค้ชเกินหนูนะไม่มีพลังเลยพาร่างตัวเองมาเรียนกับโค้ชกลับไปเปลี่ยนคนละคนเลยวันเดียวนั่นแหละพลังงานตัวเองเปลี่ยนหมดเลย สิ่งที่กำลังไหลมาสู่ชีวิตเยอะแยะมากมาย พอยักษ์มันตื่นนี่พลังงานในตัวมันเปลี่ยนหมดเลยนะกฎดึงดูดมันเปลี่ยนหมดเลยเข้าใจไหมคะ นี่มันเยอะมากเลยสอนทั้งวันนี่มาสอนไงในคลิปไหวแล้วคะเนี่ย นะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมานะคะก็อ่านหนังสือของโค้ชหน่อยนะคะ มีเล่มปลุกยักษ์ปกเหลืองเนี่ยดีมากๆเลย นะมันจะหาซื้อยากนิดนึงเพราะวางแล้วก็หมดหมดหมดอยู่ตลอดเลยลองดูที่ C1 นะคะถ้าเกิดว่า C1 หรือ B2S หรือ 9 in อะไรแบบนี้นะคะลองไปถามดูซิว่ามีไหมถ้าไม่มีลองถามก็ว่าเราสั่งไว้ได้ไหมแล้วก็วันหลังก็ไปเอานะคะให้สาขาบางทีเขาส่งย้ายสาขากันได้ก็ส่งระหว่างสาขากันได้นะคะ แล้วก็อีกเล่มนึงนะเร่งสปีดความสำเร็จต้องอ่านให้ได้ โค้ชมีทั้งหมด6เล่มนะดีทุกเล่มเลยแต่ว่าถ้าเวลาน้อยนะคะสิ่งที่ต้องอ่านให้ได้คือเล่มปลุกยักษ์ปกเหลืองและเร่งสปีดความสำเร็จปกน้ำเงิน พอเร่งสปีดความสำเร็จก็สุดยอดเลย โค้ชบอก21เคล็ดวิชาเร่งสปีดความสำเร็จ จะเดินหน้าไปสร้างความสำเร็จทำยังไงบ้าง หนังสือเนี่ยเป็นความรู้ที่ถูกที่สุดแล้วเข้าใจไหมคะ อาจารย์เก่งๆทั้งหลายเนี่ยเขากลั่นเอาที่คิดวิชามาสอนให้ในหนังสือเนี่ยมันถูกมากเลยเล่มมา100 กว่าบาทเนี่ย200 กว่าบาทอะไรเนี่ยไปหาที่ไหนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมี audio CD ออกมาสอนแล้วเนี่ย เรียนไปเถอะลงทุนกับตัวเองนี่มันคุ้มค่าที่สุดแล้วเข้าใจไหมคะ เพราะตัวเราเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นพันธุ์ชั้นเลิศก่อนเข้าใจไหม หรือว่าถ้าไม่มีงบอะไรหมาย100 กว่าบาทไม่มีนี่ก็แย่แล้วนะ นี่ถ้าไม่มีนะก็ไปหา search ใน Google ไปดู YouTube นะคะไปดู Facebook ไปดู Line Follow อาจารย์ที่เขาเก่งๆเข้าใจไหมคะ อ่านแนวคิดดีๆ อย่าไปอ่านอะไรไร้สาระเข้าใจไหมคะ แล้วนี่ฝากหน่อยนะเนี่ยปัจจุบันเนี้ยข้อมูลมันเยอะมากเลยโค้ชมีกลุ่มลูกศิษย์ในไลน์นี่โอ้โหไม่รู้กี่สิบกลุ่มทั้งลูกศิษย์ทั้งแฟนคลับ โค้ชเนี่ยเห็นคนก็แชร์กันเต็มไปหมดเลยทั้งคลิปทั้งบทความทั้งอะไรคำคมเยอะมาก ดูหมดไหวที่ไหนแล้วคะนั่นน่ะ มันต้องเลือกเอาบางอันไม่ใช่ใครส่งคลิปอะไรมาก็ดูหมดทุกคลิปเลยเป็นลมตายพอดีไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วเวลานะ นี่น่ารักนะคะเนี่ยที่พูดเนี่ย <laughs> นะ สำคัญมากๆเลยเวลาที่โค้ชเห็นแบบ คนใช้ชีวิตไม่เป็นน่ะแล้วโค้ชแบบ อยากช่วยมากๆเลยแต่ช่วยยังไงไหวล่ะคะบางคนเขียนมาขอคำแนะนำมาขอกำลังใจมาอะไรเงี้ย โค้ชเห็นใจทุกคนแล้วโค้ชรักทุกคนมากๆเลยแต่โค้ชสอนทีละคนไม่ไหวนะคะ เราต้องขวนขวายด้วยตัวเองนะแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์นะคะที่เราเคารพนับถือศรัทธาอันนี้ก็สำคัญด้วย ถ้าเราไม่เคารพถือศรัทธาไปฟังเราก็ไม่เชื่อหรอกเข้าใจไหมคะ เพราะเนี่ยความเคารพต่อครูบาอาจารย์นี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็เลือกหน่อยข้อมูลข่าวสารมันเยอะเกินไปอย่าไปเอาอะไรมาแยะโดยเฉพาะข้อมูลขยะเนี่ยพวกข่าวทั้งหลายแหล่ลบๆเนี่ยอย่าเอามาใส่สมองตัวเองเด็ดขาดเข้าใจไหมคะ หนังสือพิมพ์ใครย่องเบากี่โมงใครตีใครโอ้โหไม่ต้องไปอ่านเข้าใจไหมคะไม่ต้องไปฟัง เอาเวลาตัวเองเนี่ยเติมสิ่งดีๆเข้ามาในสมองตัวเองเยอะๆเข้าใจไหมคะ คำคมแรงบันดาลใจอาหารสมองอาหารใจพวกนี้เติมอันไหนเรารู้อยู่ในใจตัวเองข้อความไหนบทความไหนคำพูดไหนฟังแล้วอ่านแล้วมันจุดประกาย โอ้โหข้างในใจมันแช่มชื่นเนี่ยมันใช่แล้วไม่ต้องไปถามใครหรอกตัวเราเองนี่แหละบอกตัวเราเองได้อยู่แล้วเข้าใจไหมคะ คนอื่นไม่เห็นช่างเขาแต่เราต้องรู้ตัวเองเข้าใจไหม นะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาเรียนกับโค้ชนะคะจะเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะตอนนี้เนี่ย โค้ชมีคอร์สออนไลน์สอนนะคะที่เว็บไซต์ Skill Lane เนาะ ชื่อคอร์สนะคะโชคดี24ชั่วโมง โอ้อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงโค้ชให้รายละเอียดไว้ประกอบกับคลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์อีกอันหนึ่งชื่อว่า10วิธีสร้างความมั่นใจให้สูงสุด โอ้ยอันนี้สุดยอดของสุดยอดของสุดยอด นี่กำลังจะคลอดแล้วเมื่อไหร่คลอดออกมาต้องเรียนให้ได้ต้องเรียนให้ได้ต้องเรียนให้ได้ ลูกศิษย์ปลุกยักษ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะก็ต้องเรียนนะคะอันนี้เนี่ยโค้ชเจาะลึกเลย10วิธีสร้างความมั่นใจให้สูงสุดในตัวเรา นะทำยังไงให้แบบความมั่นใจมันแข็งแกร่งอยู่ถาวรเพราะว่าในปลุกยักษ์สอนเนื้อหาเยอะมากเลยในการพัฒนาตัวเองและการพัฒนาสร้างความสำเร็จในชีวิต แต่อันเนี้ยคอร์สออนไลน์อันเนี้ยโค้ชเจาะลึกเลยนะคะฟังได้ชัดเจนมากๆแล้วก็จะรู้วิธีการฝึกตัวเองด้วย โอ้ยเจ๋งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะโอ้คลิปนี้ว่าจะพูดสั้นๆยาวเลย <laughs> นะคะอ่ะโค้ชให้กำลังใจทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่กำลังสร้างชีวิตสร้างฐานะสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยนะคะ ให้พวกเราทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะ เราสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราอยากจะทำ เราสามารถมีได้ทุกอย่างที่เราอยากจะมี เราสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็น ถ้าเรามีความปรารถนาที่แรงกล้า และลงมือทำมากเพียงพอ เราทุกคนเป็นคนที่ยิ่งใหญ่และไม่ธรรมดา โค้ชรักมากๆเลยนะคะและโค้ชก็จะเอาความรู้แนวคิดดีๆมาถ่ายทอดแบ่งปันอีกนะคะแต่สำคัญที่สุดคือเราต้องแสวงหาและขวนขวายด้วยตัวของเราเองก่อน นะเอาละค่ะขอให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะได้ยินเสียงของโค้ชแล้ว ขอให้เป็นคนที่มีความสุขมากๆประสบความสำเร็จทุกอย่าง เกินใจปรารถนาเลยนะคะและมีชีวิตงดงามยิ่งขึ้นไปนะคะ รักมากๆเลยค่ะ โค้ชตันสิรินะคะ